ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ใหม่สูงค่ะ สวัสดีเจ้า จังหวัดเจียงฮายนะเจ้า ตอนนี้นะคะ น้องแป้งก็อยู่ที่ขนส่งเชียงรายนะคะ ก่อนหน้านี้น้องแป้งก็อยู่ที่แม่สายค่ะ ซึ่งน้องแป้งก็ได้ไปรีวิวที่ร้าน 19 บาทในแม่สายนะคะ ก่อนหน้านั้นน้องแป้งก็ได้ทำเอกสารข้ามจังหวัดนะคะ ตอนที่น้องแป้งไปทำเอกสารเนี่ยก็จะเป็นอะไรอะ เขาเรียกว่า ตม. นะคะ เพราะว่าน้องแป้งเป็นคนฝั่งนู้นเนาะ น้องแป้งเวลาข้ามมาก็ใช้บัตรประชาชนพม่านะคะ ก็เลยเวลาเราเข้ามาที่นี่เราก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร ค่าเหยียบแผ่นดินเหรอ ก็เวลาน้องแป้งจะข้ามจังหวัดเนี่ยก็คือต่อคนละอยู่ที่ 500 บาทนะคะ แล้วน้องแป้งก็นั่งรถตู้จากขนส่งแม่สาย แล้วก็มาถึงที่เชียงราย งานนี้น้องแป้งก็มารีวิวเป็นคลินิกฟันนะคะ ทำฟันนะคะ ก็รอชมผลงานได้เลยนะคะ ดีใจมากๆ เลยนะคะ ที่น้องแป้งได้มีโอกาสมาข้ามจังหวัดมาถึงเชียงรายเลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องไทย ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ที่ทุกๆ ทาง ขอบคุณทุกถิ่นเลยนะคะ หากใครนะคะที่ดูคลิปของน้องแป้งอยู่ ไม่ว่าจะเป็น FC ในพื้นที่หรือว่าตามสถานที่อื่นๆ นะคะ หากใครที่ได้ผ่านไปผ่านมาร้านที่น้องแป้งรีวิวก็ลองเข้าไปเช็คอิน ไปดูสินค้า ไปดูอะไรต่างๆ นานาได้เลยนะคะ ก็เป็นแบบที่น้องแป้งรีวิวจริงไหมนะคะ ก็ดีใจมากๆ นะคะ ตอนนี้ก็น้องแป้งกำลังรอพี่ที่คลินิกจะมารับน้องแป้งอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะไปดูค่ะว่าสถานที่ยังไงยังไงตามเส้นทางนะคะ น้องแป้งก็ได้บอกได้กล่าวไว้ในคลิปเนาะ ก็ฝากชมผลงานของน้องแป้งต่อๆ ไปได้เลยนะคะ นี่เลย ตอนนี้น้องแป้งก็อยู่ที่ขนส่งนะคะ ก็คือจะมีรถแบบนี้เลย น้องแป้งก็นั่งรถตู้มานะคะ จากแม่สาย ก็แม่สายมาที่นี่เนี่ย ต่อคนละจะอยู่ที่ในราคาไม่ถึง 100 นะคะ ก็โอเค นั่งมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีรับลูกค้าตามข้างทางไปด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่น้องแป้งวล็อกในเชียงราย 1 EP นะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้มาถึงประเทศไทย ดีใจนะคะ เผื่อว่าโอกาสหน้าเนี่ย คือแบบ FC ที่เห็นน้องแป้งในช่องนี้ก็คือแบบจะเชิญน้องแป้งมาอีกอย่างนี้นะคะ โอเค ก็ที่น้องแป้งมาวันนี้ก็ไม่ได้มานานนะคะ มาเชียงรายก็มาประมาณสักคืนหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องแป้งก็จะไปแม่สายแล้วนะคะ เพราะว่ามีงานต่อรออยู่ที่แม่สายนะคะ แล้วก็จากแม่สายเดี๋ยวน้องแป้งก็คือจะทำเอกสารอีกค่ะ เพราะว่าเวลาน้องแป้งทำ ตม. มาเนี่ยจะอยู่ได้เพียงแค่ 7 วันนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็ต้องทำใหม่แล้วก็มาอีกค่ะ <laughs> ดีใจมากๆ นะคะ โอเค รอชมผลงานต่อๆไปนะคะ ดีใจมาก
ที่จอดรถเยอะ
อ๋อ ไม่ไกลนี่คะ
ๆใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เลย ฮัลโหลทุกคน วิวสวยมากเลย แล้วดูนางแปงมีออร่าขึ้นมาทันทีเลยฮันแน่นะคะ ก็คือตอนที่น้องแป้งได้เปิดคลิปจากขนส่งเชียงรายนะคะ แล้วจากนั้นพี่ที่คลินิกทำฟันแดนเทียนะคะ ก็ได้ไปรับน้องแป้งที่ขนส่งแล้วก็ไปดู ไปที่คลินิกเนาะแล้วนะคะน้องแป้งนะคะก็ได้รับความเอ็นดูและเมตตาจากเจ้าของคลินิกนี่เป็นซองอันนี้ แต่อันนี้จะเป็นซองอันนี้นะคะ อันนี้เป็นบัตรผ่านแดนเขาเรียกว่า ค่าเรามาเหยียบแผ่นดินเนี่ยเนาะค่ะ อันนี้ก็เราทำตม.มานะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่พักที่ทางคลินิกพี่เขาทางคลินิกเนาะก็ได้จองให้เรามีทั้งสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็น้องแป้งนะคะ เจอดอกไม้อันนี้ด้วยชอบมากๆไม่ชอบดอกไม้อันนี้มากๆเลยนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะคือที่นี่ค่ะจะมีอาหารเช้าด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งให้ดูบรรยากาศเหมือนกับว่าน้องแป้งอะไรอะ มาเที่ยวทะเล แบบว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ไงดีใจมากนะคะที่แบบทำให้นางแปงเป็นอะไรนะคะ จากที่เด็กบ้านนอกคอกนาเหรอเขาพูดอย่างนี้เหรอ ได้มารับโอกาสดีๆในเมืองแบบนี้นะคะโอ้ยดีใจจังเลย อันนี้เลย นี่คือจุดตรงนี้มันก็เป็นเหมือนเรานอนอาบแดดอย่างนี้ได้นะคะ ไม่ต้องใส่แล้วค่ะรองเท้า <laughs> นี่ ที่พักก็อยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ มันจะไม่ไกลจากขนส่ง แล้วก็มันจะติด ตรงถนนคนเดินหรอคะแต่ว่าวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่พักที่พี่เขาได้จองให้เรานะคะ นี่เลย ดีใจมาก <laughs> จะเป็นตึกตรงไหนนะโอ้ยมี3ชั้น เดี๋ยวเย็นนี้น้องแป้งก็จะไปเดิน เดินเล่นๆแถวนี้แหละนะคะ ก่อนมานี้ก็น้องแป้งได้รับโอกาส กับพี่อ้ำนะคะ ที่ให้น้องแป้ง ไปที่ร้าน 19 บาทนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆพี่โอนะคะ ก็พาน้องแป้งไปกินข้าวที่ร้านในแม่สายอร่อยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากบนหน้าจอนี้เลยนะคะ ถ้าหาก FC น้องแป้งเห็นช่องนี้แล้วเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าได้ผ่านไปผ่านมาจุดที่น้องแป้งได้ไปรับรีวิวอย่างเงี้ยก็คือลองแวะเข้าไปดูได้นะคะ น้องแป้งรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจอ่ะ อันนี้ก็น้องแป้งขอ vlog เป็นแนวซีรีส์ของน้องแป้งที่ได้มาในเชียงรายรอบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดือน อะไรอะ เดือน7แล้วนะคะเฮ้ยเริ่มต้นวันที่1วันนี้เลยนะคะ ใครโชคดีบ้างบอกกันหน่อยนะคะ โอ้ดีใจมากเลย อันนี้นี่เขาจะมีเก้าอี้แบบนี้ให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะลูกค้าอย่างเนี้ยเนาะได้นั่งแบบชิลๆในช่วงตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นแล้วเขามีโซนอาหารเป็นเหมือนคาเฟ่เลยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คลิปต่อไปน้องแป้งจะมาบอกนะคะ ว่าน้องแป้งจะไปที่ไหนยังไงนะคะรอติดตามชมไว้นะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนนะคะ โอ้สวย ไปทำอะไรแต่ก็ แบบชมในตัวเมืองในช่วงเวลายามเย็นไงนานๆทีกว่าเราจะมาเจอบรรยากาศแบบนี้อย่างนี้นะคะก็ รู้สึกว่า เราต้องเดินตรงฟุตบาทนะคะอุ๊ยโซนตรงนี้นะคะที่พี่เขาได้จองให้เราก็คือจะมีร้านแบบสองข้างทางอย่างนี้ มันใกล้ขนส่งแล้วก็มันใกล้ไนท์บาซ่าเอ้ยอันเดียวกันนี่นะ เดินเอาก็ได้นะคะเดินชิวๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เฮ้ยดีใจตื่นเต้นเฮ้ยแนวฝรั่งเลย <laughs> เขาก็จะเดินเอาอะเราก็ต้องเดินเอานะคะ โอ้มีไฟแดงตรงหน้าด้วยเดี๋ยวก่อนเราต้องดูเช็คอินด้วยว่าแบบเราจะไปฝั่งไหนแต่เราก็อาจจะแบบทานอะไรเล็กน้อยตอนมื้อเย็นแล้วก็อาจจะไปพักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าทำงานต่อนะคะ FC น้องแป้งเชียงตุงบ๊ายบาย <laughs> โอ้ยตรงนี้มีอันนี้ด้วยอ่ะซักอบรีดแบบ หยอดเหรียญอย่างนี้ไงโอ้บ้านเรายังไม่มี อ๋อจุดตรงนี้มันจะเป็น ร้านขายมอเตอร์ไซค์นั่นไง Honda Big Wing เชียงราย โอ้ มันเป็นอาหารตาเลยอะ <laughs> อันนั้นเป็นอะไรอะ บริษัทอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนมันมีอะไรบ้างนะคะแถวนี้นะคะ เดินเล่น เดินเล่นในช่วงเวลา ยามเย็นค่ะ ตรงนี้มันไม่ใช่ไนท์พลาซ่านี่ฝั่งนู้นขวามือจะไม่ใช่เหรอ เดินไปอีกรอบนึง โอเคไป เดินอีกนะคะ สบายเลย <laughs> สะพายสองข้างทางสองข้างเลย อันนี้มันเป็นสำหรับของผู้หญิงอ่ะกระจุกกระจิกอ่ะมันก็ต้องมีนะคะ เนี่ยดูดิไม้หนีบผมอ่ะมีแล้ว จริงๆในเชียงรายภาคเหนือแล้วก็ตรงชายแดนในประเทศไทยแล้วก็อะไรอะพี่น้องชาวเมียนมาพี่น้องชาวไทยใหญ่แล้วก็อยู่เยอะอยู่นะคะอย่างเช่นในกรุงเทพอย่างนี้ก็คือมีพี่น้องไทยใหญ่มีทุกที่เลยนะคะมีเยอะมากๆเลยน้องแป้งเชื่อว่า คงจะเห็นคลิปน้องแป้งที่เดินอยู่บนฟุตบาทนี้เลยนะคะ <laughs> ดีใจอ่ะคือตื่นเต้นบอกไม่ถูกเลย โอ้โชว์รูมดูดิ 499,000 บาท ขายให้เราแค่ 9,000 ได้ไหมคะ <laughs> ถ้าเป็น 400,000 เงินจัดนะเราซื้อวันนี้เลย <laughs> เพราะผ่านที่พักของเราอีกนะคะ ไป เย้ ไป ชอเฮา ตำแหน่งอะไร อะไรที่ถูกๆเราจะเข้าหมดเลย เนี่ยร้อยร้อยร้อยเดียว เดี๋ยวเราขอเลือกก่อนนะคะซีรีส์นางแปงก็ประมาณนี้เลยค่ะอุ้ยขอซื้อได้ไหมคะอุ้ย ตลก มีเพลงมีเพลง อร่อยมาก <laughs> ช้อปปิ้งรองเท้าไป ประมาณ2คู่คู่ละ100 <laughs> ดูใจมาก มาถึงเชียงรายและของฝากตอนนี้น้องแป้งก็มาแวะกินข้าวนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไป ที่พักแล้วค่ะ กินข้าวเปล่ากับปิ้งย่างเขาจะทำแบบนี้ให้เรานะ อร่อยมากปิ้งย่างหม่าล่าเชียงราย ค่ะ อร่อย แซ่บอีหลีเด้อ อ๋อ โอ้โห คือเมื่อกี้นะคะน้องแป้งก็ได้สั่งปิ้งย่างแล้วก็ข้าวเปล่า แล้วก็เป็นกับข้าวนะคะได้ กินไปแล้วเพราะว่าในร้านคือมีเพลงนะคะและน้องแป้งนะคะ ได้สั่งอะไรนะโรตี เดี๋ยวน้องแป้งขอบอกกันเลย ว่าเวลาถ้าน้องแป้งมาอยู่ในเมืองแบบนี้นะคะคิดเป็นตีเป็นเงินพม่านะ ซื้อไม่ไหวอันนี้ประมาณเกือบ10,000 หมื่นจ้าค่ะป้าโช ก็ไม่เป็นไรนานๆทีนะคะสำหรับวันนี้ก็ได้บล็อกจากที่ ขนส่งแล้วก็ คุยงานเสร็จแล้วก็ จะเข้าที่พักแล้วค่ะเดี๋ยวไปเตรียมงานเตรียมอะไรสำหรับถ่ายพรุ่งนี้อีกนะคะ โอ้วันนี้ก็จะได้พักผ่อนแล้วค่ะเย้ คือที่พักเรามันมีวิวแบบสระว่ายน้ำแบบวิวสวยๆเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ชั้นแบบสูงเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็จะ จบคลิปเอาไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะไปพักผ่อนแล้วค่ะหากใครชอบเวลาน้องแป้งท่องเที่ยวแล้วก็ได้คุยเป็นซีรีส์น้องแป้งเชียงตุงนะคะ ได้เข้าเมืองหลวงอย่างนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ช่องน้องแป้งเชียงตุงเชียงตุง The Series ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชั้น 3เดินไป